หนึ่ง
ห้ามเอามือโดนนะคะ
สองสาม
อุ้ย
วันนี้
ใจอีกแล้วค่ะใจอีกแล้วค่ะ
อ่ะ
กูชอบที่ใส่ของมาก
มา
เอาถุงใส่ของได้ไหมเนี่ย
ฮะ
ไม่เอาของข้างใน
เออหนูไม่เอาของก็ได้หนูเอาถุง
มีรางวัลถุงไหม
มีเดี๋ยวค่อยให้
โอ้ยลาบุรีลาบุรีโอ้โห
ลาบูบู ลาบูบู
นี่ อ่ะแกวันนี้จับฉลากนะ
แกเลยไหม
ได้ จะได้กี่คน
ได้
สองคน
ไม่ใช่
เอามานี่มาแกะ
ลุงบอลได้หนึ่ง
อ่า
อ่า
พี่มงคลได้หนึ่ง
อ่า
แม่ได้หนึ่ง
อ่า
แล้วพี่มงคลบอกว่าให้พี่มิกหนึ่ง
อ่า
เพราะว่าให้รักลูกไม่เท่ากัน
อ่า
เพราะฉะนั้นอีกสองตัวก็จะได้มีพี่ทีพี่หมวย พี่อ้อม แล้วก็พี่
ลูกเก้า
พี่ก้าวพี่
พี่เมย่า
พี่เมย่าแล้วก็พี่ปิง
พี่ปิ ง โอ้โหหกคนมาตบกันเอง
อ่าพี่มิกแกะ
แต่ว่าพี่มงคลบอกว่าถ้ามี
อีนี่แก่ละ
เออ
สีสีน้ำตาลต้องมาเปลี่ยนคืนแม่
พี่เป็น
แม่
ให้ใครได้เลือกก่อนดีกว่า
ไม่เราต้องแกะก่อนว่าแกะ
เกมเป็นยังไงวันนี้คิดไว้ยังหมุนแม้หมุน
เอออาดิ
อีเมกอีเมกเอามาตั้งไว้นี่แล้วให้คนนั่งแล้วให้ป้าหมุน
เออหมุน
ไม่ได้
หมุนไม่แล้วมันจอดที่คนไหนคนนั้นแกคนนั้นได้
คนละ เออ
อ๋อโอเคอ่ะ
มาเนี่ยไป
เอาไว้
ได้เดี๋ยวหนูหมุนตามเดี๋ยวหมุนตาม
ว่าทำไมไม่ของข้าว
หมุนลาบูบูนะคะหมุน
แรงๆนะ
อ่ะ
ลาบูบู
อันนี้อันนี้หอยแก้วอ่ะ
เอออ่ะ
อีเมกเอามือไปติดอย่า
อ่ะ
อันนี้คือทรงที่ใครคนนั้นได้
มือได้
สมมติซ้อมนะซ้อมนะหนึ่งสองสาม
ห้ามกระเถิบมือนะ อีมิกกระเถิบอีมิกมือเยอะเกินไปแล้ว เมย่าไม่มีที่แล้ว
ว้ายว้าย
อีกเก้า
เกือบ
อีกเก้าอีกเก้า
ซ้อมแต่เป็นรอบซ้อม
สอง
เป็นรอบซ้อม
อันนี้ซ้อม
อันนี้ซ้อม
ซ้อมซ้อม
อ่ะอันนี้นะอันนี้อันนี้แกะอันแรกนี้
อันนี้ซ้อมเหรอ
อย่าเพิ่งรู้ดิให้มันลุ้นเอง
สองไม่แกะอันแรกนี่เป็นแกะของป๊าป๊าก่อนไง
อ่าแบบ
อ๋อโอเค โอเค
อันแรกของป๊าป๊าอ่ะ
แกะเลยค่ะลาบูรี่นะคะ
เออแกะ แกะ เอ้ย
เออ
อุ้ย จะได้ secret หรือเปล่า
ไม่ต้องดู
เฮ้ยเอาแล้ว
สีน้ำตาลสีน้ำตาล
สี น้ำตาล secret secret
สีฟ้า
ฟ้า โอ้ยอุ้ย
อุ้ยเกือบแล้ว
ยังไม่ซียังไม่ซีซีตัวนี้ เอามา
อ่ะถ้าเกิดว่าเกิดสมมุติก้าวได้แล้วก้าวแบบว่าขายต่ออัพราคาได้ไหมอ่ะ
ได้
ได้
ตกลงกันแล้วเมื่อกี้ตกลง
ในนี้เลยเหรอ
เออในนี้เลยใน
กันแล้ว
โอเค
นี้เลย
อ่าอันนี้ของป๊าป๊านะ
อ่ะของป๊าป๊า
แต่ถ้ามีใครได้สีน้ำสีน้ำตาลเอาเอา
ต้องเอามาแลก
เอาแรกอ่ะ
อ่ะ
อ่าตอนนี้ต่อไปนี่ของลุงบอล
อย่าเพิ่งแกะสิก็หมุนกันสิ
อ่ะของลุงบอล
มันอยากลุ้น
ไม้ของลุงบอลของลุง
ของลุงบอลไง
อ๋อ
บอล
อ่าลุงบอลลุงบอล แล้วก็มีของใครอีกคนนึงพี่
พี่มงคลแล้วก็มึง
พี่มงคล
มงคลแล้วมึง
อ่ะ
อ่า พี่มงคล
อ่ะ นี่ของของลุงบอล
อ่ะลุงบอล
คือเราลุ้นแทนลุงบอลด้วยอ่ะตอนนี้
ใช่อ่ะ ตอนเนี้ย
เออเยี่ยวแตกอะเนี่ยอุ้ยอุ้ย
ซี
สีเขีย
เว้ยเป็นเขียวน่ารักมาก
ว
บอกกับลุงบอลบอกกับลุงบอล
เขียวลิซ่
เขียว
สวยมาก
า
อันนี้สีเขียวลิซ่า
น้องทุเรียนน้องทุเรียน
น้องทุเรียนน่ารัก
น่ารักมาก
อ่ะต่อไป อันนี้ของพี่มงคล
อ่ะอันนี้อันอันไหนของมึงอาอาสามอันมึงมึงเลือกดีมึงจะเอาไหน
เออเออ ยัง
พี่มงคล
อ่า
อ่า
สีเข็ด
ไม่ตี
ว้า
อุ้ยสีฟ้าน่ารักมาก
กำลังเทนกำลังเทนพี่มงคลอินเทน
เอาพี่มิกพี่มิก
อ่ะ
อะแกะให้หน่อย
อ่ะอันนี้
เอาแกะเลยลูกแกะเอง
อ่ะขออีกนี้ขออีกนี้ขออีกนี้
อันนี้ของพี่มิก
เหลิมหลีนะคะ
กูว่ากูได้สีน้ำตาล
เออไม่
มาตัดเออซีเกต
มึงไม่โชคดีขนาดนั้นค่ะ
ปิง กูเกิดมากับโชค
ถูก
แต่ถ้าสีน้ำตาลต้องเปลี่ยนคืน
ต้องแรก
ไม่ใช่
ชมพู
เนี่ย
แต่น่ารักนะ
น่ารัก
มาแล้วอีกสองคน
เอาเอามา
เอาเนี่ยเอาเนี่ยเอาเนี่ยไม่เอาไม่เอา
มา สองกล่องนี้
เบสเอาไปตรงกลาง
จะเป็นของใคร
เดี๋ยวก่อน
อุ้ยพร้อมกันเลยเหรอ พร้อมกันเลย
เอาพร้อมกันเลยเหรอ
มันจะได้แกะลุ้นสีไงว่าใครได้สีน้ำตาล
พร้อมกันเลยเออ
ทีละกล่องดีกว่าจะได้ลุ้นสอง
นะ
เดี๋ยวก่อนนะ เอาใหม่นะนี่
ทีละอันนี้พี่มิก
อันนี้ของพี่มิกใช่ป่ะ
ค่ะ
ใช่
อันนี้ของลุงบอลนี่ของป๊าป๊านี่ของใครของพี่
ใช่ พี่
ของพี่
มงคล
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 โอเค
อ่ะ
อ่ะ
เป็นทีละกล่อง
เอาทีละกล่อง
ไม่เอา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 หงาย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 นะ โอเคพร้อม
สองกล่องพร้อมกันเหรอ
พร้อมเลยเหรอ
พร้อมกันเลยเหรอคนลุกเอาทีละกล่องแม่
เออทีละกล่องทีละกล่อง
ทีละกล้องทีละกล้องทีละกล้อง
อ่ะ
นี่อ่ะ
กูจะบ้า
หมดแล้ว
อ่ะ
อ้าว
อ่าป้าหมุนดีๆ
อ่ะ
ไม่อย่าไปก่อนอย่าไปเพราะมันมีคนลุ้นกี่คน
นะ
อ่ะทำพื้นที่ทำพื้นที่
อันนี้เก้า
โอ้
อันนี้เริ่มใหม่อะตรงกูเริ่มใหม่เพราะกูได้แล้วของกู
นี่ไงอย่าไปดิเพราะพี่มิกเขาได้แล้ว
มามามา
เออเออ
มามามา
อ่ะทำพื้นอันนี้เดี๋ยวปะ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 ให้พื้นที่ด้วย
ใช่
ปะปะให้พื้นที่ด้วย
อ่ะแล้วบอ
พี่สาวนั่งแทนหนูได้
โอ้
มาหมุนมาเนี่ยกูถ่ายเองไปอีกเก้า
โห
นี่ไง
เก้าต้องลุ้นเอง
ไล่ไปเลยพี่มึงอ่ะ
อ่ะ
พี่ก้า
เก้า
แม่ไปหมุน
เออนี่นี่มา
เท่ากันไหมเนี่ย ไม่รู้เก็บมา
อ่ะเมย่าถ่ายยัง
โอ้โหโอ้โหพี่อ้อม
ได้แล้ว
เมย่า
ไหนเท่าไหน
อ่ะทำพื้นที่ทำพื้นที่
พี่อ้ออย่าผลักมือดิ
พี่บอยเอานิ้วไปจ่อ
โอ้พี่ไม่ต่อโห
ทำพื้นที่นะ อ่ะ
เบย่า
ตาหมุนแรงๆนะ
เริ่มที่เก้าแหม
โหพี่อ้อมเยอะตาย
อ่ะ หนึ่ง
ห้ามเอามือโดนนะคะ
สองสาม
อุ้ย
กะทิแกะ
นะคะของขวัญกะทิอ่ะ
กะทิแกะ
พี่แกะมาพี่แกะมาไม่แพ้
เอ้ยของขวัญกะทิอ่ะ
ระบุรู้เรื่องแล้ว
เราพูดเรื่องแล้ว
อุ้ยซีเข็ดปะเนี่ย
จีเจ็ดจีเจ็ดจีเจ็ด
ตีเจ็ด
สีเขียดเธอ
ที่เกตต้องเปลี่ยนนะ
แรกอยู่ดี
แล้วต้องเปลี่ยนอยู่ดิ
ก็ได้ก็เปลี่ยนละ ซีเข็ดได้สองบาทอะนะ
โอ้โห
แรก
ที่เขตต้องขายคืนสองบาท
ตีแข่งหรือเปล่าไม่ไม่ตี
ว้า สีเทา
แต่ก็สวยนะ
เอาเก็บไว้
ตัว
เออขอบคุณค่ะ
เออ
บ้า
อีกกล้องหนึง
เอาไป เอาไปมึงออกไปเลยมึงออกไปเลย
ไอ้มึงออกมึงออก
มึงออกไปเลยมึงออกไป
ขยาย
อ่ะขยายขยายที่เหลือขยาย
เลย
ตื่นเต้นว่ะ
โอ้ยเฮียตื่นเต้นป่ะ
หรือว่าเราจะเปลี่ยนเป็นนี่เก้าอี้ดนตรี
แม่มา
ใครจะใครจะสู้ยีหมวยได้
เมียน้อยจัง
เมย่าเมย่าสันเมย่าสัน
ไปหยิบมาดิ
โหพี่หมวยใหญ่จัง
อ่ะ
เออ
อะไรอ่ะเล็กแล้ว
ใหญ่มาก
แล้วค่ะ
วัดสิ
ป๊าป๊าใส่แรงเยอะๆนะ
อย่าแรงเยอะไม่ได้เดี๋ยวมันนี่เดี๋ยวมันหลุด
หนึ่ ง สอง สาม
เมย่าสัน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 
หมวยลี
ปิงลี่ปิงลี่ปิงลี่
ไปย่าดูหน้าไปย่า
ไม่เคยได้อะไรเลย ไม่เคยได้เลย
ไม่เคยได้อะไรเลย
แล้วจริงๆจะหยุดที่ไม่ยาแล้วอะ
ซีเคทที่การแรกซีแคท
ตีแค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 
โอ้ยเจ้าแก่ดีๆนะทำดีๆ
เฮ้ยสีชมพู
สีชมพู
เจียวพู
ลายไม่มีซีเคท
เฮ้ยสีแค
ไม่มีซีเคท
และจริง
แต่สีชมพูก็น่ารัก
ๆตัวเนี้ยควรที่จะได้หนู
เพราะว่า
โอ้แต่ได้
ขายต่อ
ไหนดูนะไหนดูหน้าดิ
ซื้อหรือเปล่า
ขายต่อ
น่ารักเหมือนไม่ยาก
ไม่ละเลยเมย่าไปอีกแล้ว
นิด
เลย
อ่ะ
เดียวอ่ะ
แล้วอ่ะ ไม่เคยเล่นอะไรได้เลย